ใครที่มีอาการถ่ายเป็นเลือดนะครับ มีก้อนออกบริเวณทวารหรือมีอาการถ่ายแล้วมีอาการเจ็บนะครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณแรกของการเกิดโรคริดสีดวงทวารนะครับ ใครมีอาการอย่างที่ว่านะครับอย่าทิ้งไว้นานนะครับ มาดูการรักษาในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับนายแพทย์จิตรภาณุ วงศ์ยงศิลป์นะครับ หมอจี้นะครับ เป็นศัลยแพทย์นะครับเชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดส่องกล้อง การรักษาโรคมะเร็งนะครับผม แล้วก็การส่องกล้องทางเดินอาหารนะครับ โรคริดสีดวงทวารเนี่ยเกิดจากการหย่อนคล้อยของหลอดเลือดบริเวณทวารนะครับ ซึ่งสาเหตุที่พบได้บ่อยคือเกิดจากอาการท้องผูกหรือการเบ่งถ่ายการนั่งห้องน้ำนานๆริดสีดวงเนี่ย มักจะพบได้ในวัยทำงานนะครับ ก็อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปจนถึง 60-70 ก็ยังพบได้นะครับผม ความเสี่ยงในการเป็นโรคริดสีดวงนะครับก็เช่นการกินผักผลไม้ที่มีสัดส่วนน้อยนะครับ การดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับนั่งทำงานนานๆหรือไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อให้ลำไส้บีบตัวนะครับทำให้อุจจาระมีค้างอยู่ในลำไส้ได้นานขึ้น เมื่ออุจจาระค้างในลำไส้นานๆเนี่ยจะเกิดการดูดซึม น้ำในอุจจาระนะครับทำให้อุจจาระแข็งขึ้น ถ่ายยากขึ้น เกิดอาการท้องผูกตามมาครับ พฤติกรรมหนึ่งที่พบได้บ่อยในปัจจุบันนะครับที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคริดสีดวง ก็คือการเล่นโทรศัพท์มือถือในขณะที่นั่งถ่ายอยู่นะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วการถ่ายที่ดีเนี่ยก็คือเราควรเข้าห้องน้ำเมื่อมีอาการปวดถ่ายนะครับ หลังจากถ่ายเสร็จก็ควรรีบลุกออกมานะครับ ไม่ควรจะ นั่งเบ่งนานๆในห้องน้ำนะครับ เพราะทำให้เกิด โรคริดสีดวงเป็นมากขึ้นได้ โรคหรือภาวะแทรกซ้อนนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากการเป็นริดสีดวงนะครับ เช่นมีอาการถ่ายเป็นเลือด ในช่วงแรกอาจจะมีเลือดออกปริมาณเล็กน้อยนะครับ หรือหลังจากนั้นอาจจะมีเลือดออกมากขึ้น หรือเลือดไหลไม่หยุดหลังจากถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เรื่องของอาการมีก้อนที่ทวารนะครับ อาจจะมีก้อนที่โตขึ้นใหญ่ขึ้น ในช่วงแรกก้อนอาจจะกลับเข้าไปได้เอง ถ้าเป็นมากขึ้นอาจจะต้องใช้มือดันกลับนะครับ หรือหากเป็นมากกว่านั้นอีกก็ไม่สามารถดันกลับเข้าไปได้นะครับ ซึ่งเกิดถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องรีบทำการรักษาโดยเร่งด่วนครับ โรคริดสีดวงทวารนะครับ หากปล่อยไว้เรื้อรังไม่ทำการรักษา นะครับ อาจจะทำให้เกิด มีอาการที่รุนแรงหรือภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงขึ้นได้ เช่นเลือดไหลออกไม่หยุด ปวดอย่างรุนแรงนะครับ หรือมีก้อนขนาดใหญ่ ออกมาบริเวณทวารนะครับ ซึ่งหากเกิดภาวะ ดังกล่าวแล้วเนี่ยจะทำให้การรักษาเนี่ยซับซ้อนขึ้นนะครับ แล้วอาจจะต้องทำการรักษานานขึ้น ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของคนไข้แย่ลงได้ครับผม โรคริดสีดวงนะครับโดยทั่วไปจะแบ่งเป็นริดสีดวงภายนอกและภายในนะครับริดสีดวงภายในเนี่ย หากเป็นมากขึ้น จะสังเกตเห็น ก้อนริดสีดวงโผล่ออกมาจากบริเวณปากทวารได้นะครับ หากปล่อยทิ้งไว้อาการรุนแรงขึ้นก้อนจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นระยะที่รุนแรงขึ้นการรักษาริดสีดวงทวารนะครับ หากเป็นมากขึ้นแล้วการรักษาหลักก็คือการผ่าตัดอาจจะใช้เป็นการผ่าตัดปกติหรือใช้จี้ไฟฟ้าในการผ่าตัดนะครับซึ่งการใช้จี้ไฟฟ้าในการผ่าตัดริดสีดวงเนี่ยมีข้อดีคือทำให้เกิดการเสียเลือดน้อยลง ทัศนวิสัยในการผ่าตัดดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถทำให้การผ่าตัดทำได้แม่นยำมากขึ้นนะครับผม ก็ขั้นตอนการผ่าตัดริดสีดวงนะครับหลังจากที่ผู้ป่วยทำการดมยาสลบหรือบล็อกไขสันหลังแล้วนะครับหมอก็จะใส่เครื่องมือเข้าไปตรวจตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของริดสีดวงนะครับหมอจะดูริดสีดวงในส่วนจุดที่มีอาการนะครับที่ขนาดใหญ่หรือมีอาการนะครับแล้วก็หมอใช้ เครื่องจี้ไฟฟ้านะครับตัดบริเวณหัวของริดสีดวงออกนะครับแล้วก็ส่งไปตรวจทางชิ้นเนื้อต่อไปนะครับผม หลังทำการผ่าตัดริดสีดวงทวารนะครับ ก็ ต้องมีการดูแลรักษาหลังผ่าตัดนะครับอาจจะทำให้มีอาการเจ็บปวดแผลระหว่างผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดได้นะครับ หมอก็จะมียาในการช่วยการบรรเทานะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยที่ต้องสังเกตก็คืออาการเลือดออกหลังผ่าตัดนะครับ หลังผ่าตัดเนี่ยแผลผ่าตัดจำเป็นต้องใช้เวลาในการสมานเพื่อให้ได้ความแข็งแรงนะครับ หากเกิดอาการเบ่งถ่ายอย่างรุนแรง หรือ แผลผ่าตัดฉีกขาดอาจจะทำให้เกิดเลือดออก หลังผ่าตัดได้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปมักเกิดในช่วง1สัปดาห์แรกหลังผ่าตัด เพราะในช่วง1สัปดาห์เนี่ยแนะนำให้ ผู้ป่วย ทานอาหาร ที่มี กากใยนะครับแล้วก็มีไฟเบอร์นะครับช่วยในการขับถ่ายไม่ให้อุจจาระแข็งเกินไป ซึ่งหากมีอุจจาระแข็งอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่แผลผ่าตัดได้ครับผม หลังผ่าตัดนะครับ ปกติพักฟื้นประมาณ 1-2 คืนหลังผ่าตัดนะครับ โดยทั่วไปหากไม่มีอาการเจ็บก็สามารถกลับบ้านได้ในวันรุ่งขึ้นหลังผ่าตัดเลยครับผมหลังจากนั้นก็สามารถทำงานใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะครับอาจจะงดการออกกำลังกายหนักๆสักประมาณ1สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นหมอก็นัดคนไข้มาติดตามดูอาการอีกครั้งนะครับผม สิ่งต้องระวังเป็นพิเศษหลังการผ่าตัดนะครับคือการสังเกตอาการแล้วก็สังเกตลักษณะของถ่ายอุจจาระนะครับ ว่าหลังถ่ายเนี่ยมีเลือดออกเยอะไหมมีอาการเจ็บรุนแรงหรือเปล่านะครับหรือมีอาการเจ็บปวดแผลมากขึ้นไหมนะครับซึ่งบ่งบอกถึงอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดได้ครับผม การดูแลตัวเองนะครับไม่ให้เกิดริดสีดวงนะครับการป้องกันเนี่ยง่ายกว่าการรักษาอยู่แล้วนะครับคือ พยายามทานอาหารที่มีไฟเบอร์นะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองท้องผูก ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับวันหนึ่งประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับซึ่งช่วยให้ลำไส้ทำงานบีบตัวไม่ให้อุจจาระตกค้างในลำไส้เยอะครับผมใครมีอาการถ่ายเป็นเลือดมีก้อนบริเวณทวาร หรือมีอาการเจ็บบริเวณทวาร นี้อย่าชะล่าใจนะครับให้แนะนำให้รีบเข้ามาปรึกษาหมอนะครับเพื่อตรวจเพิ่มเติมและหาทางวิธีการรักษาที่เหมาะสมนะครับ